แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวอาชีวศึกษาแพร่จัดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ปี 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 30 มิถุนายน 2568 นายอนรรฆ ชนาธินาถพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ เป็นประธานเปิดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ปี 2568 โดยมีว่าที่ร้อยตรีเรวัตจิตจง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษากล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยมีนางสาวดวงสมรจันเสนา ผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดแพร่ ท่านวิทยากรการอบรม ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมพิธีเปิดและผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นปวช.ปี 1 ถึงปี 3 จำนวน 100 คนที่ห้องโสตทัศนศึกษาอาคาร 6 วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ค่ะ ซึ่งโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ปี 2568 วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะในการสื่อสาร การประกันภัยให้กับเยาวชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการประกันภัยในชีวิตประจำวัน เพื่อนำไปถ่ายทอดให้แก่ครอบครัว ชุมชน รูปแบบการจัดกิจกรรมอบรมเป็นการให้ความรู้และจัดกิจกรรมบูตแคมป์ ทั้งนี้ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคปภ.จังหวัดแพร่ และได้รับเกียรติวิทยากรจากหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชนมาให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมอบรม เพื่อจะช่วยพัฒนาส่งเสริมความรู้และทักษะในการสื่อสารการประกันภัย ตระหนักถึงความสำคัญของการประกันภัย ได้รับความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยในชีวิตประจำวัน นำไปถ่ายทอดให้แก่ครอบครัวชุมชนต่อไปค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้บริหารผู้อำนวยการ สำนักงานที่สังกัดกระทรวงการคลัง นะครับที่เคารพครับ เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางสำนักงานคปภ.กล่าวถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่นะครับเพื่อจะได้เป็นนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ของเราเนี่ยเป็นสถานศึกษาการอาชีวศึกษา นะครับซึ่ง เราสังกัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งประกอบด้วยสพฐ.นะครับแล้วก็สภาการศึกษา นะครับ โดยมีวิทยาลัยทั้งหมดเนี่ยในสังกัดชน400 กว่าโลนะครับ ในของอาชีวศึกษา นะครับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับปวสประกาศนียบัตรซึ่งในสาขาต่างๆนะครับที่แยกที่ 13 สาขา นะครับแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของ พาณิชยกรรมสิ่งทอนะครับแฟชั่นและสิ่งทอนะครับรวมถึง แผนกคหกรรมวิจิตรศิลป์กับ ดิจิทัลกราฟิกนะครับ เรามี เพศและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นะครับอันนี้เป็นสาขาที่เราเปิดการเรียนการ จัดโครงการในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ปีการศึกษา 2568 วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
รบกวนท่านผู้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่ 3ครับนายสุริยาศรีวังพลผู้จัดการสำนักงานยาสูบแพร่ครับ ชอนดีนักวิชาการคลังชำนาญการเป็นผู้แทนจากคลังจังหวัดแพร่ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.จังหวัดแพร่ครับ ขอเสียงปรบมือครับ เรียนเชิญตัวแทนนักเรียนนักศึกษารับหมวกนิรภัยจากท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เป็นภาพที่สวยงามมากครับ อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งลูกค้างไว้นะครับครูนับ1 2 3แล้วเฮ้แล้วก็ค้างไว้นะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพเฮ้ค้างไว้ลูกค้างไว้ เรียบร้อยสวยงามนะครับ นับ3 2 1เฮ้
นะคะ ค่ะพร้อมนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ รูปค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับ เป็นตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินจังหวัดแพร่ธนาคารออมสินสาขาสูงในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ ภัยจากรถโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดนะครับ ฐานที่ 3 นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประกันภัยภาค
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อันนั้นเขาใช้ชื่อย่อว่าปภ.เขาจะดูแลทุกๆภัยเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะกับส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือสำนักงานคปภ.เนี่ยของเรามีบทบาทหน้าที่อยู่3หลักๆอยู่3ข้อ นั่นก็คือ 1 กำกับและ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นภารกิจหลักของเรานั่นก็คือคุ้มครองนะคะผู้ เอาประกันภัย
นะครับเพราะฉะนั้นห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาด ไฟประเภทนี้วิธีการดับได้ดีที่สุดคือทำให้นะครับไปคุมทับให้มันอับอากาศไม่มีออกซิเจนสักครู่หนึ่งไฟก็จะดับ วิธีการนี้นะถ้าเรามีไฟลุกขึ้นมา ต้องทำอย่างไรครับ วิ่งแต่ถ้าดับได้คือใช้ ถังในการดับเนาะเรือน้ำดับแต่อย่างไรครับ เรียกไปที่ไหน ไปบ้านตัวเองนี่โทรไปหาใครไม่ได้ ไปไม่หมด669มาไหมครับ1669ได้ไหม199เยี่ยมไปกดดูอะไรแป๊บๆเยี่ยมถ้า199นะส่วนมากจะไปลงนี่อะไรครับหน่วยงานดับเพลิงกลางเนาะเขียวทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเข็มเหลืองๆนี้ ตกไปอยู่ด้านซ้ายมือหรือน้องๆอย่ามาฉีดในงานดับเพลิงไม่ได้ นะครับอันนี้ ถังดับเพลิง ถังสีแดงนะเสร็จแล้ว น้องอยู่ในก่อน ดูนะครับ ไอ้ผงเคมีตัวนี้เขาเรียกว่าผงเคมีแห้งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะใช้งานทุกครั้งเราต้องเขย่าถัง ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะไหลลงมาแบบนี้นะแต่ถ้าน้องไม่เขย่าถังไม่พลิกถังมันก็จะเอาแต่ก๊าซออกมา ไอ้ถังสีแดงนี้จะเสร็จแล้วก็มีก๊าซคาร์บอนนะครับบรรจุอยู่2ชนิดด้วยกัน ทุกครั้งก่อนใช้งานเราต้องพลิกถังเสียเวลาพลิกราคาถูก ถังขนาดนี้10 ปอนด์ราคาประมาณอยู่ 1,700 บาท นะครับแล้วเมื่อดับไฟได้ก็ทิ้ง ไปให้ทางร้านหรือ บริษัทบรรจุ ผมไม่มีราเติมก๊าซเข้าไปใหม่ในถังจะหมดไป ข้อเสียคือมีราคาแพงกว่าถังสีแดง ตัวนี้ ดับนะครับเพราะอะไรไม่ทิ้ง ค่าผมตัวนี้นะนี่คือข้อดีแล้วก็สามารถเก็บไปใช้ต่อได้เมื่อเราทำการดับเพลิงหรือควบคุมไฟได้ ในเบื้องต้นดับได้ก่อนเนาะเราก็สามารถเก็บใช้ต่อได้จนกว่าน้ำยา ในถังจะหมดแต่ถังสีแดงใช้ได้ กี่ครั้ง ครั้งเดียวเสร็จแล้วก็ทิ้งนะครับถึงแม้ว่าเราจะเอาอะไรดับไฟได้ก่อนนะครับอันนี้คือน้ำยา เดี๋ยวระเหยนะครับดับได้อะไรบ้าง สัญลักษณ์ A B C A คือ B ถือว่าเป็นของเดียวไหม เพราะฉะนั้นดับได้ไหม ดับได้เนาะ เสร็จแล้วไปพี่นะทางตรงนี้นะครับจะดับได้5เพศครบเนาะ เพราะฉะนั้นสามารถดับไฟเพศ D K ได้ แต่ราคาจะแพงกว่าไอ้สีเขียวตัวนั้นอีกขึ้นมาอีกนิดนึง ไป อะไรครับ ไป B เนาะแต่เรียกว่าก๊าซหุงต้ม ไอ้เอา นะแต่ ถ้าเราปิดวาล์วแล้ว
ความรู้มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับวิธีการดับเพลิงเนาะแล้วก็การป้องกันตัวเองนะคะ การใช้ถังดับเพลิงจะต้องทำอย่างไรนะคะก็วันนี้เราได้รับ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ก่อนที่น้องๆจะแยกย้ายเข้าฐานนะคะ ดีเลยค่ะยกโทรโข่งเราละกลุ่ม6ก็ตรงนี้เลยค่ะ ธนาคารออมสิน อันนี้กลุ่มไหน โอเค แต่ละกลุ่มนะคะ
ทำความเข้าใจนะ หมุนไปหมุนมาครบ10 ปี TQM จะได้ประกาศนะ
ค่ะเริ่มจับเวลานะคะ
ของเราอายุ นะครับให้เป็นความรู้เกี่ยวกับการนะครับสิ่งที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็ ส่วนนะคะ ส่วนของเราส่วนนะคะ ในคือ